สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อเรื่องของ Muscular system กันนะคะ ระบบกล้ามเนื้อนั่นเองนะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเส้นใยโปรตีนนะคะ ที่เรียกว่า ไฟเบอร์นั่นเองเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะไอ้ตัวเส้นใยต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเป็นที่ที่เอาไว้สำหรับกักเก็บสารอาหารนะคะ หรือว่าสารอาหารในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่า สิ่งที่เอาไว้ใช้เป็นพลังงานนั่นเอง เวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยสารอาหารเหล่านี้มันก็จะถูกย่อยใช่ไหมคะ หลังจากที่ถูกย่อยแล้วมันก็จะถูกส่งไปตามจุดต่างๆในร่างกายโดยผ่านกระแสเลือดนั่นเองนะ อันนี้ให้เข้าใจคร่าวๆไว้ก่อนนะ เวลาที่เรากินข้าวเข้าไปเนี่ยเราถึงได้ต้องเลือกว่าเราอยากทานอะไรเพื่อที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแบบไหนนั่นเองนะคะ เอาล่ะทีนี้เนี่ย อันนั้นคือพื้นฐานคร่าวๆนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญในวันนี้ที่จะพูดถึงนะอยู่ในหน้านี้นะ อาจจะดูงงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะเราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ energy system กันหน่อยนะคะคำว่า energy นะคะหมายถึงพลังงานเนาะคำนี้นะคะพลังงานนะส่วนคำว่า system ก็คือระบบนั่นเองนะคะ ระบบพลังงาน energy system used during sports performance นะคะคำว่า during แปลว่าระหว่างนะคะก็คือระบบพลังงานที่เราใช้ในระหว่างที่เราเล่นกีฬานั่นเองนะคะ เวลาที่เราเล่นกีฬาเนี่ย โดยปกติแล้วนะเราอาจจะไม่ได้สังเกตหรอกว่าตอนนี้ตอนนั้นเนี่ยร่างกายของเรามันใช้ระบบพลังงานอะไรแบบไหน แน่ๆเลยสิ่งที่เรารู้คือเราหายใจอยู่ทุกวันนี้ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะการหายใจเข้าหายใจออกนั่นก็คือระบบพลังงานประเภทหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีทั้งหมด3ระบบด้วยกันนะคะในการที่จะให้พลังงานนะคะโดยเฉพาะการให้พลังงาน ในการออกกำลังกายนั่นเองนะลองมาดูในรูปนี้ก่อนนะคะ ดูรูปนี้นะ เริ่มต้นจากดูจากข้างล่างนี้ก่อนแถวล่างนี้นะเวลาที่ดู แผนภูมิหรือกราฟเนี่ยนะคะเขาจะให้ดู2อย่างคือแนวตั้ง ใช่ไหมแล้วก็แนวนอนนะเราอาจจะมาเลือกดูแนวนอนก่อนก็ได้แนวนอนในที่นี้เนี่ย15วินาทีเริ่มต้นนะ15 seconds ไล่ไป60 seconds 60 seconds นะก็คือ1นาทีไปจนถึง180วินาทีก็คือ180 seconds นั่นเองนะคะก็คือ2นาทีนะก็คือไล่ไปจาก15วิ60วิ180วิใช่ไหมคะคือระยะเวลาเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะอันนี้คือเวลาแถวตั้งพูดถึง percent of total energy นะคะเปอร์เซ็นต์นะของ total คำว่า total ในที่นี้หมายถึงทั้งหมดนะคะ นะก็คือเปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งหมดที่ใช้นะคะนะทีนี้เนี่ยมีแสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานทั้งหมดที่ใช้กับเวลาคือพูดง่ายๆเวลาเปลี่ยนไปพลังงานที่ใช้ก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมคะอ่ะดูจากรูปนี้นะดูเส้นแดงก่อนเส้นแดงคือ พอ เริ่มต้นจากจุดนี้นะคะพลังงานที่ใช้โอ้โหขึ้นไปสูงมากเลยใช่ไหมภายในระยะเวลาอันสั้น15วินาทีขึ้นสูงมากแล้วหลังจากนั้นก็ตกลงทันทีเห็นไหมคะ นี่คือสีแดงนะสีแดงตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบที่ชื่อว่า ATP-CP หรือ ATP-PC ก็ได้นะคะจะสลับกันก็ได้นะให้จำชื่อมันไว้ก่อนนี่คือสีแดงนั่นแปลว่าระบบสีแดงเนี่ย ATP-CP เนี่ยคือระบบที่ให้พลังงานสูงมากๆเลยแต่เวลาสั้นนิดเดียว เห็นไหมนะอันนี้เข้าใจเนาะสีแดงนะคะถัดมา รูปนี้บ้างนะคะเมื่อระยะเวลา60วิ มันจะให้ดูสีเหลืองนะคะ60วินาทีตรงกลางเนี่ยนะก็คือแปลว่าพลังงานเนี่ยค่อยๆขึ้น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 จนถึงจุดสูงนะคะจุดสูงที่สุดของมันเนี่ยก็ยังไม่เท่าสีแดงถูกไหมแต่ถือว่าสูงรองลงมาประมาณหนึ่งนะคะพอสูงปุ๊บมันก็ค่อยๆลดลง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 จนกระทั่งค่อยๆราบเรียบลงไปมันไม่เหมือนสีแดงคือขึ้นปุ๊บลงปั๊บทันทีเห็นไหมแต่อันนี้จะค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆลงอย่างนี้นะคะซึ่งระบบสีเหลืองตรงนี้เขาเรียกว่าไกลโคไลซิสเห็นไหม ไกลโคไลซิสนะคะก็แปลว่าระบบนี้จะให้พลังงานแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ให้สูงถึงระดับหนึ่งแล้วมันก็จะตกลงเห็นไหมคะ เนี่ย นะแสดงว่าตอนที่เริ่มเนี่ยนะพลังงานตัวนี้จะค่อยๆมานะคะแต่ในขณะที่สีแดงคือขึ้นสูตรเลยประมาณนี้นะคะ อันสุดท้ายค่ะเมื่อเราออกกำลังกายไปถึงระยะที่เป็น180วินาทีนะก็คือ2นาทีนะตรงนี้เนี่ยระบบเนี้ยจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมคะสีฟ้าก็คืออะไรอ่ะดูจากกราฟนะมันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆค่อยๆไต่มันค่อยๆไต่ ใกล้ๆกับสีเหลืองเลยแต่ว่าจะน้อยกว่าสีเหลืองค่อยๆขึ้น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 แล้วก็เป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆแบบนี้คือมันไม่มีจุดพีคพอมันมาถึงจุดนึงเนี้ยที่ว่าสูงแล้วมันก็ไปเรื่อยๆของมันเรื่อยๆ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 ทำให้มีความสม่ำเสมอนะคะก็แปลว่ามันไม่มีขึ้นพีคแล้วก็ไม่มีตกลงไปคือขึ้นแล้วก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยอย่างนี้นะคะสีฟ้าตัวนี้เขาเรียกว่า oxidative นะ ชื่อของมันนะให้จำไว้ ATP-CP ให้พลังงานสูงแต่หมดเร็วและระยะเวลาให้ช้าให้น้อยไม่ใช่ให้ช้าให้น้อยนะคะให้แค่15วิ ไกลโคไลซิส ให้พลังงานขึ้นสูงได้เหมือนกันแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆตกลง คือมันมีขึ้นและมีลงนะ2อันในขณะที่สีฟ้าจะต่างกันคือมันขึ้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 นอย่างเดียวเลยแต่ว่าค่อยๆขึ้นขึ้นช้าแต่ค่อยๆขึ้น อันนี้เข้าใจเนาะ เอาล่ะทีนี้เนี่ยในระบบพลังงานทั้งหมด3อันนะคะคลิปนี้เนี่ยจะมาอธิบายถึงอันที่1ก่อนก็คืออันนี้นะ ATP-CP นะคะ อ้าวมาดูว่ามันคืออะไร ATP PC หรือ CP ก็ได้นะคะ หรือชื่ออีกอย่างหนึ่งของมันคือ Alactic Acid Anaerobic System นะคะโอเคมาดูชื่อก่อนคำว่า alactic นะคำว่า lactic มันมาจากคำว่ากรดแลคติกนะกรดแลคติกคืออะไรกรดแลคติกคือของเสีย นะคะของเสีย ในร่างกายนั่นเองของเสียภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า waste product นะคะ waste แปลว่าขยะเนาะ product ก็คือสิ่งที่ผลิตออกมาเพราะฉะนั้น waste product ก็คือของเสีย lactic acid เนี่ยมันเกิดขึ้นเวลาที่เราออกแรงมากๆออกแรงเยอะๆยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราวิ่งอย่างเร็วเวลาที่เรา sprint สมมุติว่าเห็นลูกบอลวิ่งมาทางเราแล้วเนี่ยนะฝ่ายตรงข้ามกำลังเลี้ยงบอลมาเราก็ต้องไปแย่งเขาถูกไหมคะจังหวะที่เราวิ่งเข้าไปหาเขานั่นแหละ sprint เนี่ยนะตรงขาเราเนี่ยก็จะใช้แรงจากกล้ามเนื้อนะคะมันจะมีพลังงานสะสมอยู่ในกล้ามเนื้อของเราเพื่อที่จะทำให้เราวิ่งได้เร็วที่สุดพอวิ่งไปแย่งลูกมาเราก็วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อแต่เราไม่สามารถวิ่งที่ความเร็วเท่าเดิมได้แล้วคือมันอาจจะใกล้เคียงกับความเร็วเท่าเดิมแต่เราจะวิ่งได้ระยะหนึ่งหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นที่ขาเอ่ย เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันล้าถูกไหมคะมันจะมีอาการแสบร้อนที่ขาหรือมันวิ่งต่ออย่างนั้นไม่ได้แล้วนะมันก็จะค่อยๆลดลงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะนะคะสิ่งนี้เนี่ยก็คือกรดแลคติกมันทำงานก็คือกล้ามเนื้อมันปล่อยกรดแลคติกออกมานะคะแต่ ATP-CP เนี่ยมันคือตอนแรกปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่คือจังหวะที่เราปึ้งเข้าไปเพื่อที่จะ วิ่งเข้าไปแย่งบอลเพราะฉะนั้นกรดแลคติกยังไม่ออกเขาก็เลยเติมอะเข้าไปข้างหน้าถ้าอะแลคติกก็คือยังไม่มีกรดแลคติกออกมานั่นเองนะคะ นะเขาเรียกว่าอะแลคติกคือตอนนี้ใช้พลังงานในกล้ามเนื้อแต่กรดแลคติกเนี่ยยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมานะคะที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า anaerobic system นะคะคำว่า anaerobic แปลว่าอะไรจำได้ไหม aerobic แปลว่า ใช้ออกซิเจนเนาะคือใช้ออกซิเจนในการออกกำลังกายทำให้เราออกกำลังกายได้นานแต่ถ้าเติม an เข้าไปข้างหน้าเป็น anaerobic anaerobic แปลว่าไม่ใช้ออกซิเจนแล้ว ไม่ใช้ออกซิเจนแต่กลับเป็นว่าใช้พลังงานที่ซ่อนอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายซ่อนอยู่ในกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้มันจึงทำให้เราใช้พลังงานได้สูงมากเลยเพราะว่ามันเกิดจากการเอาสิ่งที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนะคะมาใช้เป็นพลังงานนั่นเองนะโอเคอาจจะฟังดูแล้วงงๆหน่อยเธอลองไป sprint ดูก็ได้ วันนี้นะลองไปที่สนามซ้อมแล้วก็ฝึก sprint นะ sprint ให้เร็วสุดแรงเกิดเลย sprint ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ sprint เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะลองฝืนตัวเองดูว่าจะ sprint ต่อไปอย่างนั้นนะได้นานแค่ไหน รับรองเลยว่าร่างกายมันจะบอกเราว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว มันต้องค่อยๆช้าลงช้าลงช้าลงถูกไหมคะหรือเราลองนึกถึงตอนที่เราไปทำ yo-yo test ก็ได้ yo-yo test น่ะคือเราก็พยายามที่จะ sprint ไปกลับไปกลับใช่ไหมแต่เราทำได้ไม่นานเราก็หมดแรงแรงมันก็น้อยลงนะเพราะว่าอะไร เพราะจังหวะที่เรา sprint มากๆตรงนั้นอ่ะเขาใช้ ATP-CP ในการที่จะให้พลังงาน แต่พอหมดไปแล้วเนี่ยมันก็ค่อยๆช้าลงนั่นเองนะคะ อันนี้คือหลักการง่ายๆ เอาละทีนี้มาดูคำอธิบายกันดีกว่าเนาะโอเคครูขอลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ โอเค หวังว่าเราจะเข้าใจเนาะวิธีการดูง่ายๆนะคะ ตรงนี้ เอาละเขาบอกว่า when stored adenosine triphosphate or ATP run out after a short high intensity activity เอาแค่นี้ก่อนนะ when แปลว่าเมื่อนะคะ เมื่อเกิดอะไรขึ้น เมื่อ stored adenosine triphosphate นะคะ ชื่อ adenosine triphosphate เนี่ยมันเป็นชื่อทางเคมีก็แล้วกัน เอาเป็นว่าชื่อมันเป็นอย่างนี้นะ มันคือกรดอย่างหนึ่งนะคะ กรดหรือว่าสารเคมีหรือโมเลกุลอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานะ เป็นอะเดโนซีนซึ่งมีฟอสเฟตทั้งหมด 3 โมเลกุล เอางี้ อันนี้คือชื่อมันเนาะ ตัวย่อของมันคือ ATP เอาเป็นว่า ATP นี่แหละนะคะ store ในที่นี้แปลว่าถูกกักเก็บเอาไว้ ถูกเก็บเอาไว้นะ ก็คือแปลอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อ ATP ที่ถูกเก็บเอาไว้ในร่างกาย สารตัวนี้นะถูกเก็บไว้ในร่างกาย run out run out แปลว่าหมดไปนะคะ เมื่อสาร ATP ที่เก็บไว้เนี่ยมันหมดไป after ภายหลังจากที่เรา short high intensity activity หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมที่เป็นระยะสั้น short แต่ high intensity คือมีความรุนแรงสูงนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมนี้แล้วเราใช้ไอ้ตัว ATP ไปแล้วเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้น the creatine phosphate หรือ creatine phosphate นะคะ ไอสารเนี้ยนะ ชื่อมันเนี่ยก็คือตัวย่อคือ CP หรือ PC ก็ได้สลับที่กันก็ได้นะ มี 2 ชื่อนะ สารตัวเนี้ย อันนี้อีกตัวหนึ่งนะ สาร CP ที่ว่าเนี่ย is used to restore ATP levels นะคะ ก็คือสารตัวเนี้ยมันก็จะถูกใช้เพื่อที่จะ restore ตะกี้เราเจอ store แปลว่าเก็บใช่ไหม restore ก็แปลว่าเอาไปเก็บแทนที่ ATP level นั่นเองนะ อันนี้ก็คือระบบการทำงานของโมเลกุลในร่างกาย คือพูดง่ายๆยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือท่อนขา ท่อนขามนุษย์เนี่ยมี ATP เก็บอยู่ตามส่วนต่างๆ ในกล้ามเนื้อนะมี ATP เมื่อ ATP ถูกใช้ตอนที่เราวิ่ง sprint ไปข้างหน้านะคะ ATP จะถูกใช้ไป ปึ้ง ในขณะที่ ATP ถูกใช้ไป มันจะมีเหมือนสายระโยงระยางเหมือนญาติพี่น้องของ ATP ที่อยู่ตรงนี้นะ ตัวที่สายระโยงระยางตรงนั้นนะเขาเรียกว่า CP CP จะมาแทนที่ หลังจากที่ ATP ถูกใช้ก็จะเป็น CP มาแทนที่ทำให้ยังมีแรงอยู่ แต่ CP เนี่ยแรงไม่เท่า ATP นึกออกไหมคะ ก็คือ ATP ถูกใช้ CP มาแทนที่นะตรงนี้นะให้เข้าใจไว้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า this system will give you the powerful and high energy for a short period of time, about 15 to 20 seconds นะคะเขาบอกว่า this system system เนี้ย system ที่ว่า ATP-CP ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ที่มันหมดเร็วๆเนี่ยนะ will give you ก็จะให้คุณนะคะ powerful ก็คือพละกำลังเยอะมากนะคะ and high energy ก็คือพลังงานสูงนะคะ for a short period of time ก็คือระยะเวลาอันสั้นนั่นเองนะคะ อยู่ที่ 15-20 วินาทีนะเพราะฉะนั้นนะระบบ ATP-CP เนี่ยเขาก็จะให้พลังงานเราสั้นมาก ๆ เลย 15-20 วิเท่านั้นนะคะ จังหวะที่เรา sprint นะคะ ประมาณ 15-20 วินาที หลังจากนั้นนะมันก็จะหมดไป สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือตัว CP หรือ PC เพื่อที่จะทำให้เรายังวิ่งต่อไปข้างหน้าได้ ไม่ได้แปลว่าพอ ATP หมดปุ๊บเราก็ล้มไปเลยไม่ใช่นะ ที่เรา sprint ได้เร็วที่สุด พอถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะเริ่มล้านะคะ แต่ว่าพลังงานที่ทำให้เรายังวิ่งต่อเนื่องไปได้ก็คือระบบ CP ที่เข้ามาต่อเนื่องนั่นเองนะคะ เอาละอันนี้คือระบบแรกนะคะ ครูได้อธิบาย 3 ระบบในร่างกายไปแล้ว ATP CP Glycolysis แล้วก็ Oxidative นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาอธิบาย Glycolysis กันนะคะ อย่าพลาดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ